สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Weekly Wrap สรุปข่าวสารเศรษฐกิจและการลงทุนในรอบสัปดาห์ โดยคลิปนี้เป็นช่วงเวลาระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คลิปนี้เนี่ยวิบนำข้อมูลมาจาก ห้า แหล่งด้วยกันนะครับ มีหลักทรัพย์ เค จี ไอ บลจ. Tisco หลักทรัพย์ Asia Plus กรุงศรี Exclusive แล้วก็ The Standard Wealth ครับ มาเริ่มที่ข่าวแรกซึ่งน่าจะเป็นข่าวที่ Impact ที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือหุ้นทั่วโลกร่วงหนักภาวะโควิดสายพันธุ์ใหม่ระบาดเร็วกว่าเดิม ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ปรับตัวลงอย่างหนักในวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะตลาดหุ้นยุโรปและสหรัฐ รวมไปถึงราคาน้ำมันที่ลดรุนแรงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากข่าวการพบไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่ในแอฟริกา ซึ่ง ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ก็ตั้งชื่อว่าโอมิครอน ส่งผลให้หลายประเทศในเอเชียและยุโรปตัดสินใจเพิ่มความเข้มงวดในมาตรการควบคุมพรมแดน และระงับเที่ยวบินจากหลายประเทศในแอฟริกาครับ ล่าสุดสหรัฐนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่กำหนดข้อจำกัดด้านการเดินทางกับ แปด ประเทศในแอฟริกา ไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้นะครับมีการกลายพันธุ์ในจำนวนที่สูงเกินปกติ ทางการแอฟริกาใต้ได้ยืนยันแล้วนะครับว่าพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่นี้ในแอฟริกาใต้รวมถึงบอตสวานาและในผู้โดยสารที่เดินทางจากแอฟริกาใต้ไปยังฮ่องกง การกลายพันธุ์หลายจุดของไวรัสสายพันธุ์นี้นะครับยังมีความเชื่อมโยงกับการต่อต้านภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้น ซึ่งหมายความว่าอาจไปลดทอนประสิทธิภาพของวัคซีนและส่งผลต่อพฤติกรรมของไวรัสครับ ทั้งในแง่ของการตอบสนองต่อวัคซีน การรักษาและการแพร่ระบาด ส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงนะครับ โดยเฉพาะตลาดหุ้นยุโรปที่ดัชนีหลายตลาดเนี่ยก็ร่วงไปถึง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกก็ปรับตัวลดลงไปอย่างรุนแรงประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันครับ มาดูที่ข่าวต่อไปเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐนะครับต้องบอกว่าข่าวหลังจากนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก่อนที่จะมีข่าวเรื่องการแพร่ระบาดของเจ้าตัวสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนออกมานะครับ สสสหรัฐไฟเขียวผ่านร่าง Build Back Better คาดสวลงนามก่อนคริสต์มาส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐครับ ผ่านร่างกฎหมายช่วยเหลือเครือข่ายด้านสังคมและปัญหาภาวะโลกร้อนหรือ Build Back Better ในมูลค่ากว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ และคาดว่าเหล่าสมาชิกสวนะครับจะลงนามก่อนช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ ซึ่งกฎหมายดังกล่าวก็จะครอบคลุมถึงการให้เงินช่วยเหลือดูแลเด็กอ่อน การประกันสุขภาพ และการลดภาษีสำหรับกลุ่มพลังงานสะอาดครับ การส่งไม้ต่อไปถึงการพิจารณาของสวเนี่ยอาจไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะครับ เมื่อกลุ่มสวมีท่าทีต้องการปรับเนื้อหาด้านการให้ค่าแรงในขณะที่หยุดงานนะครับ และนโยบายทางด้านภาษี โดยหากมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาภายในร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยกระบวนการก็อาจจะต้องถูกยืดเวลาออกไปครับ เนื่องด้วยต้องส่งร่างกฎหมายกลับมาให้สสพิจารณาผ่านร่างอีกครั้งหนึ่งครับ ข่าวต่อมานะครับไบเดนมั่นใจในพาวเวลครับมอบเก้าอี้ประธานเฟดต่อให้อีกสมัยหนุนตลาดหุ้นให้ขึ้นต่อครับ คุณโจไบเดนนะครับประธานาธิบดีสหรัฐตัดสินใจให้คุณเจอโรมพาวเวลดำรงตำแหน่งประธานเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐต่อ และคาดว่าจะให้นางลาเอลเบรนาร์ดนะครับนั่งเก้าอี้รองประธานซึ่งการเสนอชื่อดังกล่าวเนี่ยก็ต้องส่งต่อให้กับทางสวยืนยันต่อไปครับ ทั้งนี้เนี่ยทางพาเวลและเบรนาร์ดนะครับจะมุ่งเน้นไปที่การรักษาอัตราเงินเฟ้อให้ต่ำและมีเสถียรภาพรวมถึงจำกัดความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศครับและควบคุมความเสี่ยงที่เกิดขึ้นใหม่ในระบบการเงินนอกจากนี้ก็จะมีการผลักดันการจ้างงานให้แตะระดับเต็มที่เป็นการจ้างงานที่เต็มที่นะครับซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็คาดว่าจะเป็นแรงหนุนให้ตลาดหุ้นสหรัฐ ขึ้นต่อได้นะครับเนื่องด้วยการดำรงตำแหน่งของคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยมีซึ่งเป็นคนที่มีมุมมอง dovish เนี่ยก็น่าจะคอยประคับประคองตลาดไม่ให้เกิดการ panic sell ได้นะครับ มาดูที่ข่าวต่อมานะครับ Core พี ซี อี พุ่งสูงสุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อาจส่งผลให้เฟดใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวมากขึ้นครับ ดัชนีการบริโภคส่วนบุคคลที่ไม่รวมพลังงานและอาหารของสหรัฐหรือว่า Core ซี พี อี เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว โดยการเพิ่มขึ้นของดัชนีราคานั้นนะครับมาจากทั้งปัจจัยด้านรายได้ของครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นและประชาชนนำเงินออมที่มีมูลค่ามหาศาลออกมาใช้จ่ายส่งผลให้ปริมาณการใช้จ่ายสินค้าและบริการเนี่ยขยายตัวตามครับ ปริมาณเงินออมของประชาชนเนี่ยมีมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสามสอง ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ คิดเป็น เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครัวเรือนลดลงจากเดิมที่มีมูลค่า หนึ่งจุดสี่แปด ล้านล้านเหรียญในเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ หาก Core พี ซี อี พุ่งสูงขึ้นกว่าที่เฟดตั้งเป้าหมายไว้นะครับก็อาจจะส่งผลต่อการดำเนินนโยบายของเฟดให้เป็นไปในทิศทางที่ hawkish หรือว่ามีความตึงตัวเข้มงวดมากยิ่งขึ้นครับ มาดูที่ข่าวต่อมานะครับจำนวนผู้ขอสวัสดิการการว่างงานปรับตัวต่ำสุดในรอบ ห้าสิบ ปี สะท้อนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐครับ จำนวนผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกในสหรัฐนะครับปรับตัวลดลงติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่แปดแล้วสู่ระดับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รายในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับซึ่งนับว่าเป็นสัปดาห์ที่มีจำนวนผู้ขอใช้สวัสดิการว่างงานเนี่ยต่ำสุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า เลยครับแล้วก็ต่ำกว่าคาดการณ์ของดาวโจนส์ที่ตั้งไว้ที่ระดับ สองแสนหกหมื่น รายด้วย สิ่งนี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของสหรัฐครับ มาดูที่ข่าวต่อมาเกี่ยวกับหุ้นทั่วโลกนะครับ ออสเตรียกลับมาล็อกดาวน์ เยอรมนีอัตราการเสียชีวิตเพิ่มและติดเชื้อก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ การกลับมาแพร่ระบาดของไวรัสในกลุ่มประเทศยุโรปนะครับ ส่งผลให้ออสเตรียประกาศล็อกดาวน์ในวันจันทร์ที่ผ่านมา เริ่มต้นก็ สิบ วันก่อนนะครับ ในขณะที่ประชาชนที่นั่นเนี่ยก็มีการฉีดวัคซีนไปมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ขณะที่เยอรมนีครับมีความเสี่ยงที่จะประกาศล็อกดาวน์สูงขึ้นเช่นกัน ภายหลังการติดเชื้อในเยอรมันก็เพิ่มสูงขึ้นมากตั้งแต่ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้นะครับ ทั้งนี้นะครับแม้ภาพรวมอัตราการเสียชีวิตเนี่ยจะไม่สูงมาก ยกเว้นในเยอรมนีที่เร่งตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ความเสี่ยงที่โอกาสจะเกิดการล็อกดาวน์หากมีแนวโน้มผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตที่สูงขึ้นเนี่ยก็อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดนะครับ เนื่องจากความเสี่ยงการกลับมาล็อกดาวน์ที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมองข้ามไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้พอเรื่องโควิดที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็อาจจะมีผู้เสียชีวิตที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับนักลงทุนได้นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ทางบลจ.ทิสโก้นะครับก็ยังประเมินว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยความเสี่ยงของโควิดจะลดลงไปอีกจากผลของการฉีด booster และการที่มียารักษาโรคโควิดที่ผลิตออกมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับข่าวเหล่านี้เนี่ยมีออกมาก่อนที่จะมีเจ้าตัวโอมิครอนในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ แนวโน้มล็อกดาวน์ในยุโรปสร้างความกังวลเศรษฐกิจโลกกดดันเงินทุนเริ่มไหลออกไปยังภูมิภาคอื่นๆครับ การประกาศล็อกดาวน์หรือมีแนวโน้มที่จะล็อกดาวน์ของหลายประเทศในยุโรปนะครับก็กระตุ้นความกังวลว่าอาจส่งผลให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเผชิญความท้าทายมากขึ้น เนื่องจากยุโรปเนี่ยจัดว่ามีสัดส่วนใน จี ดี พี โลกเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับถึงประมาณสัก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือก็เกือบจะหนึ่งในสี่เลยนะครับของเศรษฐกิจโลก ความกังวล ดังกล่าวนะครับก็กดดันเงินทุนบางส่วนครับเริ่มที่จะไหลออกจากยุโรปไปยังภูมิภาคอื่นๆ หรือว่าไปอยู่ในสินทรัพย์ปลอดภัยแทนนะครับสอดคล้องกับค่าเงินยูโรที่อ่อนค่านะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มาดูข่าวต่อมานะครับ เยอรมันพิจารณาล็อกดาวน์เต็มรูปแบบความกังวลต่อการติดเชื้อระลอกใหม่รุนแรงมากขึ้น จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในเยอรมนีพุ่งทะยานสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับส่งผลให้โรงพยาบาลกำลังประสบปัญหาห้อง ไอ ซี ยู ไม่เพียงพอต่อผู้ป่วย ซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กับผู้ป่วยโควิดเท่านั้นนะครับแต่หมายถึงคนที่อาจจะไม่สบายด้วยเหตุอื่นๆเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วย ด้วยเหตุนี้นะครับเยอรมนีก็เลยกำลังร่างข้อบังคับเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และอาจจะพิจารณาถึงขั้นปิดเมืองแบบเต็มรูปแบบด้วยครับ นายกนะครับของเยอรมันก็ระบุว่าจะผลักดันการรณรงค์ฉีดวัคซีนอย่างเข้มข้นครับ เนื่องจากการฉีดวัคซีนเนี่ยถือว่าเป็นทางออกจากการระบาดใหญ่นี้ เพราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยในในห้อง ไอ ซี ยู ของที่เยอรมันเนี่ยยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ ทั้งนี้หลายรัฐในเยอรมนีครับได้จำกัดการเข้าถึงพื้นที่สาธารณะ เช่น บาร์ ร้านอาหาร โรงหนัง และพิพิธภัณฑ์ครับ ก็คือจะให้เข้าได้เฉพาะผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้น กระนั้นก็ตามนะครับ รัฐในเยอรมนีเนี่ยก็เรียกร้องให้มีการฉีดวัคซีนภาคบังคับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และแนวคิดนี้นะครับกำลังได้รับการพิจารณาโดยรัฐบาลกลาง อย่างซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการยกเลิกการฉีดวัคซีนภาคบังคับไปแล้วนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลของการติดเชื้อระลอกใหม่ที่รุนแรงมากขึ้นในเยอรมนีครับ ข่าวต่อมานะครับ ญี่ปุ่นปรับคาดการณ์การบริโภคเพิ่มขึ้นในขณะที่การส่งออกลดลงจากปัญหาห่วงโซ่อุปทานครับ ญี่ปุ่นในการนำของรัฐบาลของนายกคนใหม่ก็คือคุณฟูมิโอะคิชิดะนะครับ ปรับเพิ่มคาดการณ์การบริโภคครั้งแรกในรอบ สิบสาม เดือน เนื่องจากความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ดีขึ้นและการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในภาคบริการต่างๆ เช่นร้านอาหาร โรงแรมนะครับ โดยเหตุที่ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้ผ่อนคลายมาตรการควบคุมฉุกเฉินจากโควิดลงนะครับ ประกอบกับอัตราการฉีดวัคซีนก็ครอบคลุมถึง หนึ่งในสาม ของประชากรแล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับนักวิเคราะห์คาดว่าการบริโภคที่สูงขึ้นจะเป็นเชื้อเพลิงในการผลักดันการฟื้นตัวในไตรมาสที่สี่ ในขณะที่ญี่ปุ่นนะครับได้ปรับลดมุมมองต่อการส่งออกและการผลิต เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากปัญหาห่วงโซ่อุปทาน ส่งผลให้ภาคการผลิตนั้นดำเนินการได้ยากลำบากขึ้นครับ ประกอบกับปริมาณการส่งออกไปยังประเทศจีนก็ลดต่ำลงจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนครับ อย่างไรก็ตาม รัฐบาลญี่ปุ่นนะครับก็คาดว่าปัญหาเรื่องห่วงโซ่อุปทานที่มันชะงักงานลงเนี่ยก็ในตัวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็น่าจะทุเลาลงนะครับ มาดูที่ข่าวต่อมาเกี่ยวกับหุ้นเอเชียกันบ้างครับ สหรัฐนะครับขึ้น blacklist หรือว่าบัญชีดำนะครับ ยี่สิบเจ็ด บริษัทด้วยเหตุผลด้านความมั่นคง ซึ่งใน ยี่สิบเจ็ด บริษัทนั้นเนี่ยก็เป็นบริษัทจีนมากถึง สิบสอง แห่งครับ ทางสหรัฐนะครับประกาศขึ้นบัญชีดำด้านการค้ากับบริษัท ยี่สิบเจ็ด แห่งครับ ทั้งในจีน ปากีสถาน รัสเซีย ญี่ปุ่น และสิงคโปร์ครับ โดยในนั้นเนี่ยก็จะมี สิบสอง แห่งที่เป็นบริษัทจีนนะครับ โดยสหรัฐเนี่ยให้เหตุผลด้านความมั่นคงและความกังวลของนโยบายต่างประเทศครับ ในจำนวนที่ว่าเนี่ยมีบริษัทจีน แปด แห่งครับที่ถูกขึ้นบัญชีดำโดยอ้างว่ามีการช่วยเหลือกองทัพจีนในการพัฒนาระบบควอนตัมคอมพิวติ้งครับ ทั้งนี้นะครับสหรัฐก็เปิดเผยว่าการขึ้นบัญชีดำรอบนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้เทคโนโลยีของสหรัฐถูกนำไปใช้พัฒนาทางการทหารให้กับจีนและรัสเซียรวมถึงกิจการทางนิวเคลียร์หรือขีปนาวุธในปากีสถานครับ ขณะที่จีนก็ตอบโต้การกระทำดังกล่าวของสหรัฐครับบอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นไปไม่เป็นไปตามฉันทามตินะครับที่ทางคุณสีจิ้นผิงและคุณโจไบเดนเนี่ยได้เคยคุยกันไว้ และไม่เป็นประโยชน์ต่อกับทั้งสองประเทศเลยรวมถึงส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกและก็ส่งผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกด้วยครับ ก็ข่าวนี้ก็แสดงให้เห็นว่าความตึงเครียดนะครับระหว่างสงครามการค้าระหว่างจีนสหรัฐเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับแต่ก็จะพัฒนาไปในส่วนที่เรียกว่า Tech War นะครับ ข่าวต่อมานะครับ รัฐบาลจีนสั่งปรับบริษัทเทคฐานละเว้นการรายงานธุรกรรมการควบคุมยังคงมีอยู่แต่อาจผ่าน จุดต่ำสุดของ regulation risk ไปแล้วครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางการจีนได้ประกาศเรียกค่าปรับบริษัท Alibaba ไป่ตู้ และก็ เจ ดี ดอท คอม ครับจากที่บริษัทที่ว่านี้ละเลยการรายงาน สี่สิบสาม ธุรกรรมการเข้าซื้อบริษัทตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ครับซึ่งก็ขัดต่อกฎหมายการต่อต้านการผูกขาดปี สองพันแปด ซึ่งค่าปรับเนี่ยจะอยู่ที่สูงสุดก็คือ เจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญสหรัฐนะครับซึ่งต่อต่อต่อบริษัทนะ เจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญต่อบริษัทนับเป็นจำนวนที่ไม่ได้เยอะนักนะครับเมื่อเทียบกับค่าปรับครั้งที่ผ่านๆมา หนึ่งในธุรกรรมนะครับที่ละเมิดกฎนะครับมาจากการที่ในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยอาลีบาบาได้เข้าซื้อกิจการของบริษัทที่ชื่อว่า Auto Navy ซึ่งเป็นบริการแผนที่ออนไลน์รายใหญ่ในจีนครับ แล้วก็ในปี สองพันแปด เอ่อขออภัยครับ ปี สองพันสิบแปด เนี่ยได้มีการเข้าถือครองหุ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในบริษัท เอลี่ ดอท มี นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าต้องขออภัยไว้ก่อน ซึ่ง เอลี่ ดอท มี เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มขนส่งอาหารครับ อย่างไรก็ตามรัฐบาลจีนนะครับได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่าธุรกรรมของบริษัทนั้นไม่ได้สร้างการผูกขาดภายในอุตสาหกรรม แต่ว่าไปผิดในโทษฐานที่ไม่ได้มีการรายงานการทำธุรกรรมดังกล่าวครับ เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ เค จี ไอ ก็มองว่าสะท้อนให้เห็นว่าภาพของทางการจีนที่คอยควบคุม แล้วก็ธุรกิจต่างๆเนี่ยยังมีการควบคุมอยู่นะครับโดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ แต่ก็ มองว่าไอการควบคุมเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในเรื่องของ regulatory risk นะครับ มาดูที่ข่าวต่อมาครับ หน่วยงานกำกับของจีนนะครับเรียกให้แอปต่างๆที่จะออกใหม่หรือว่าจะมีการอัปเดตเวอร์ชันเนี่ยต้องได้รับอนุมัติก่อนที่จะทำการดังกล่าวครับ จีนสั่งให้ Tencent ครับต้องได้รับการอนุมัติจากทางการจีนก่อนที่จะมีการอัปเดตการใช้แอปนะครับการเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นจากหลังจากที่หน่วยงานกำกับนะครับพบว่าหลายผู้ให้บริการแอปต่างๆในจีนนะครับมีการละเมิดกฎเรื่องการดูแลข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้ทำให้ทางการต้องเข้ามากำกับดูแลมากยิ่งขึ้นครับ แอปใหม่ๆนะครับที่จะอัปเดต หรือว่าจะมีการออกตัวเนี่ยนะครับจำเป็นต้องได้รับการตรวจสอบและอนุมัติจากหน่วยงานกำกับของจีนก่อนหลังจากนี้นะครับ ด้าน Tencent นะครับก็ออกบอกว่าเขาพร้อมนะครับที่จะร่วมมือกับทางภาครัฐเพื่อให้มั่นใจว่าบริษัทได้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆที่ได้กำหนดไว้ครับ ก็จากข่าวนี้นะครับก็อาจจะสอดคล้องกับข่าวก่อนหน้านะครับว่าการควบคุมเนี่ยยังคงมีอยู่ครับแต่คิดว่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับก็จะสะท้อนให้เห็นว่าจากข่าวตัวเรื่องเกี่ยวกับการ ขออนุมัติในการที่จะอัปเดตแอปหรือว่าออกแอปตัวใหม่เนี่ยราคาหุ้น Tencent ก็ไม่ได้ตอบสนองในเชิงลบเท่าไหร่แล้วนะครับ มาดูที่ข่าวต่อมานะครับรัฐบาลจีนอนุมัติให้ไป่ตู้เรียกเก็บค่าบริการแท็กซี่แบบไร้คนขับได้เป็นครั้งแรกอันนี้ก็อาจจะถือเป็นข่าวดีเกี่ยวกับบริษัทเทคจีนนะครับ ไป่ตู้ครับเปิดให้บริการ robotaxi ก็คือบริการแท็กซี่ไร้คนขับในกรุงปักกิ่งอย่างเป็นทางการครับหลังจากได้รับอนุมัติการจัดเก็บค่าบริการจากรัฐบาลท้องถิ่นซึ่งถือเป็นการอนุมัติให้สามารถจัดเก็บค่าบริการกับบริการแท็กซี่ไร้คนขับได้เป็นครั้งแรกนะครับโดยคาดว่าเมืองใหญ่ๆอย่างเซี่ยงไฮ้กวางโจวและเซินเจิ้นจะอนุมัติให้เก็บค่าบริการดังกล่าวได้เช่นกันครับ โรบินลีนะครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ของไป่ตู้เนี่ยก็ระบุว่าบริษัทมีแผนที่จะขยายบริการ robotaxi ของบริษัทจากที่มีอยู่ ห้า เมืองเป็น หกสิบห้า เมืองภายในปี สองพันยี่สิบห้า ครับและก็จะขยายเป็น หนึ่งร้อย เมืองภายในปี สองพันสามสิบ บริษัทนะครับยังประกาศว่า robotaxi ในรุ่นต่อไปของไป่ตู้เนี่ยนะครับจะมีต้นทุนในการผลิตเนี่ยต่ำลงโดยเป็นการร่วมธุรกิจกับบริษัทผลิตรถยนต์ สาม บริษัทนะครับก็คือ ดับเบิลยู เอ็ม Motor Ion และก็ ArcFox นะครับอันนี้ถ้าเกิดออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยนะครับข่าวนี้เนี่ยก็อาจจะสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของคุณเคที่วูดนะครับที่บอกว่า ต้นทุนของการผลิตทางเทคโนโลยีเนี่ยมันจะต่ำลงเรื่อยๆนะครับก็จากข่าวนี้เนี่ยทาง ซี อี โอ ของไป่ตู้ก็บอกนะครับว่าเขาคาดว่าต้นทุนในการผลิตรถยนต์ไร้คนขับของเขาเนี่ยก็จะมีต้นทุนในการต่ำลงเรื่อยๆนะครับ มาดูข่าวต่อมานะครับ ธนาคารกลางเกาหลีใต้นะครับ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายสู่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นการปรับเพิ่มขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ธนาคารกลางเกาหลีใต้หรือว่า บี โอ เค นะครับ ประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ยี่สิบห้า basis points นะครับ สู่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาด และนับเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งที่สอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็คือเคยมีการปรับขึ้นไปแล้ว ยี่สิบห้า basis point ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ นักวิเคราะห์มองว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ว่าเนี่ยสาเหตุก็มาจาก ราคาบ้านและหนี้สินครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้นมากครับ โดยตัวเลขหนี้ครัวเรือนเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำสถิติสูงสุดในไตรมาสสองที่ผ่านมา ก็คืออยู่ที่ราวๆสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับปีก่อน ขณะที่ตัวเลขเงินเฟ้อก็ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ล่าสุดเดือนตุลาคมเนี่ยเพิ่มขึ้นไป สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ Consensus นะครับมองว่าธนาคารกลางเกาหลีใต้เนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยครับ มาดูที่ข่าวสารเกี่ยวกับเทคกันบ้างนะครับ Samsung ครับประกาศแผนสร้างโรงงานผลิตชิปที่เท็กซัสครับมูลค่ากว่า สิบเจ็ด billion ยู เอส ดอลลาร์ Samsung นะครับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ ประกาศแผนการสร้างโรงงานผลิตชิปขนาดใหญ่ที่เท็กซัสครับ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง และก็น่าจะเริ่มต้นการผลิตได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ สหรัฐนะครับออกมาระบุว่าการเพิ่มกำลังการผลิตชิปในประเทศเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาด้าน supply chain รวมถึงปัญหาด้านความมั่นคงครับ นอกจากนี้การสร้างโรงงานดังกล่าวก็จะช่วยสร้างตำแหน่งงานใหม่ๆให้กับสหรัฐได้ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์หรือว่า ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิปรายใหญ่นะครับ ก็ประกาศที่จะไปลงทุนในสหรัฐเช่นกันนะครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของคุณโจไบเดนนะครับในการแก้ปัญหา supply chain ที่อาจจะมีความต้องการชิปเพิ่มสูงมากขึ้นทั่วโลกนะครับ มาดูที่ข่าวต่อมาครับ เกี่ยวกับราคาน้ำมันกันบ้าง สหรัฐนะครับระบายน้ำมันดิบ ห้าสิบ ล้านบาร์เรลนะครับสหรัฐประกาศจะระบายน้ำมันดิบจำนวน ห้าสิบ ล้านบาร์เรลออกจากคลังสำรองยุทธศาสตร์หรือว่า เอส พี อาร์ เพื่อป้องกันการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันในตลาดครับ โดยปัจจุบันเนี่ย เอส พี อาร์ มีระดับน้ำมันดิบสำรองอยู่ราวๆสัก หกร้อย ล้านบาร์เรลนะครับ ด้านประเทศพันธมิตรอย่างอังกฤษจีนและอินเดียก็ออกมาประกาศครับว่าจะระบายน้ำมันดิบออกจากคลังสำรองเช่นกันนะครับ ฝากฝั่งของ โอเปก Plus ครับก็ออกมาตอบโต้ความเคลื่อนไหวดังกล่าวของสหรัฐจีนและก็อังกฤษและอินเดียนะครับ โดยระบุว่าทาง โอเปก Plus เนี่ยจะเลื่อนกลับมา จะเลื่อนการกลับมาเพิ่มกำลังการผลิตออกไปนะครับจากเดิมบอกว่าจะเป็นช่วงเดือนมกราคมก็จะกลายเป็นเดือนมีนาคมนะครับเพื่อชดเชยปริมาณน้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้นในตลาดจากการระบายคลังสำรองออกมา การเคลื่อนไหวของกลุ่ม โอเปก Plus ดังกล่าวนะครับทำให้นักลงทุนมองว่าการออกมาระบายน้ำมันของสหรัฐที่บอกมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำให้ปริมาณน้ำมันในตลาดเนี่ยเพิ่มได้มากนักและคาดว่าราคาน้ำมันจะยังอยู่ในระดับที่สูงต่อไปครับ อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกนะครับว่าข่าวนี้มันเกิดขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์ก่อนที่จะมีเรื่องการระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่หรือว่าตัวโอมิครอนนะครับพอช่วงปลายสัปดาห์ที่มีข่าวเรื่องตัวโควิดสายพันธุ์โอมิครอนออกมาเนี่ยตลาดตัวน้ำมันเนี่ยก็ลดลงไปอย่างรุนแรงนะครับปิดสัปดาห์เนี่ยตัวเวสเท็กซัสเนี่ยปิดที่หกสิบแปดเหรียญ ต่อบาร์เรลนะครับในขณะที่เบรนท์เนี่ยก็อยู่ที่เจ็ดสิบสองต่อบาร์เรลก็ลดลงไปสิบสามแล้วก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับก็ถือว่าลงมาอย่างรุนแรงนะครับอันนี้ก็ต้องจับตาต่อไปในช่วงสัปดาห์หน้านะครับว่าเจ้าตัวโอมิครอนเนี่ยจะส่งผลยังไงต่อภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนทั่วทั้งโลกนะครับ มาดูเกี่ยวกับเรื่อง Healthcare กันบ้างครับ ซี ดี ซี อนุมัติ Booster Shot แก่ผู้ใหญ่ชาวอเมริกันทุกคนป้องกันการเร่งตัวขึ้นของผู้ติดเชื้อในช่วงฤดูหนาวครับ ซี ดี ซี ของสหรัฐหรือว่าก็คือศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคนะครับอนุมัติการฉีดวัคซีนเข็ม booster ให้กับผู้ใหญ่ชาวอเมริกันทุกคนที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สองแล้วอย่างน้อยหกเดือนครับโดยการอนุมัติดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ทาง เอฟ ดี เอ ของสหรัฐนะครับอนุมัติการฉีดวัคซีน booster ของไฟเซอร์และโมเดอร์นาให้กับชาวอเมริกันทุกคน โดยจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เนี่ยเพิ่มสูงสูงขึ้นกว่า หนึ่งแสน คนในแต่ละวันและยอดการติดเชื้อก็อาจเร่งตัวขึ้นได้อีกในฤดูหนาวนะครับ เพิ่มเติมจากนี้นะครับก็ทางยุโรปเองนะครับก็มีการพิจารณาที่จะอนุมัติให้มีการฉีดวัคซีนให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ขวบด้วยนะครับก็อาจจะสอดคล้องกับ การติดเชื้อระดับที่สูงขึ้นนะครับในยุโรปในช่วงที่ผ่านมาอันนี้ก็ต้องติดตามต่อในสัปดาห์หน้านะครับว่าพอมีเรื่องเจ้าสายพันธุ์ใหม่ออกมาเนี่ยการอนุมัติในการฉีด booster shot การฉีดวัคซีนให้กับเด็กเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Weekly Wrap ในสัปดาห์นี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูนะครับว่าผลกระทบของโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่ระบาดในแอฟริกาใต้เนี่ยจะส่งผลอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ